สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pure's Diary ส่งต่อสุขภาพดี วันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันในเรื่องของกลิ่นปากนั่นเองนะครับ เคยเป็นกันบ้างไหมฮะว่าเราแปรงฟันแล้วแต่ทำไมยังคงมีกลิ่นปากอยู่ วันนี้เรามีตัวอย่างสถานการณ์นะฮะที่จะมาให้เราได้เห็นว่าการมีกลิ่นปากเนี่ยจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเรายังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกรณีตัวอย่างกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเพียวครับ และคนที่อยู่ข้างๆนี้คือแฟนของผมเองครับ คาร่า เธอมีเสน่ห์มากเวลาที่เธอนอนหลับ และคืนนี้เป็นคืนแรกที่เราได้อยู่ร่วมหอด้วยกันครับ ผมจะชอบแอบดูเธอ เวลาที่เธอเผลอ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เธอนอนหลับ และเช้านี้เป็นเช้าของวันแรกที่เราได้ตื่นมาและกล่าวคำว่าอรุณสวัสดิ์ด้วยกัน อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณเป็นอะไรอ่ะคุณ ลองเอานี่ไปใช้ดู โอเค เดี๋ยวฉันจะลองใช้ดูนะ ว่ามันจะดีไหม เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทดลองใช้ยาสีฟันกลิตเตอร์ไปด้วยกันนะคะ ว่ามันจะใช้ดีขนาดไหน เราบีบไปแค่นิดเดียวเองเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ หอม <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงไม่อยากมีปัญหาเหมือนกับคาร่าถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้กันก่อนนะฮะว่าสาเหตุของการมีกลิ่นปากนั้นมีอะไรกันบ้าง สาเหตุแรกครับคือฟันผุ บางคนอาจจะมีโรคเหงือกอักเสบ มีแผลในช่องปากสำหรับคนที่จัดฟันนะครับ หากทำความสะอาดช่องปากไม่ดีก็อาจจะมีกลิ่นปากได้เช่นกัน บางคนครับอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดลิ้นด้วยในขณะที่แปรงฟัน เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราแปรงฟันอย่าลืมแปรงลิ้นกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยดื่มน้ำน้อย ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับ การสูบบุหรี่ไซนัสอักเสบ เบาหวาน โรคปอด ทอนซิลอักเสบ หรือโรคมะเร็งนะครับ ถ้าวันนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะดูแลสุขภาพช่องปากยังไงนะฮะ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ
ยาสีฟันกลิตเตอร์ ช่วยขัดฟันให้ขาวสะอาด คืนแร่ธาตุสู่ผิวเคลือบฟัน และมอบลมหายใจที่สดชื่น ด้วยมาตรฐานจากอเมริกา หากสนใจสั่งซื้อแอดเลย